พอแล้ว
ออกอีก
บ่
ออกกว้างๆโลด
พอแล้ว
พอแล้ว ลูบขึ้น ลูบขึ้น
ลูบขึ้นนี่เดี๋ยว
ลูบขึ้นจะลูบลง ใส่หลายแปลงลูบไปหลายรวด
แต่ว่าแน่นอนอยู่ บื้อเว้ย เรียนเลยดิ
โอ้ย นี่ไม่เรียน
เรียนแล้ว
มันเรียนหยัง
เห็นเห็นเห็นเด้อ
ให้เห็นเด้อปู่เอ้ย
ตังทิตวนะตังทิตินิตังทิตวนะตังทิติตังทิตวนะตัง ตังทิตวนะตัง ตังทิตวนะตัง
กูก็ ตื่นหดเสียงโทรศัพท์มันก็ได้ โอ้ย พอละกาด พอละเดี๋ยวให้ธูปหมดค่อยมาเฮาจังมาเบิ่ง เฮาจังมาเบิ่ง อันดับไฟไว้กัน เดี๋ยวให้ธูปหมดจังมาเบิ่งนำกันเนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว ค่อยมาเบิ่งนำกันขอโชคขอลาภโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ ปักกันไหม
ตักหั่นละ ไว้เพิ่นล่ะ บ่ลบหลู่เพิ่น แม่น ก็หกดอกบ่รับรู้มาบ่ลบหลู่
บ่ได้มาลบหลู่เพิ่นบ่ได้มาลบหลู่ดอก
แม่น
มาขอโชคขอลาภ
ขอโชคขอลาภเพิ่น
ขอโชคขอลาภเด้อ บ่ได้มาลบหลู่เด้อ เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าป่าเทวดาที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ต้นมะยมนี่เด้อ เอาไฟดับแล้ว
ดับก็ฮะ
ดับไปนะ
มาขอ ได้ขอเบอร์ ขอโชคขอลาภ ลูกเห็น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อลิตวานะเมตังสเมตาภะทันตา อวิกิตจิตตาปริตังภะนันตุ สักเคกาเมกิลิสิขละตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปละเทจะคาเมตลุวนาคาเนเคหะวัตถุมิเกเต อุมมาจายันตุเทวาชลทละวิสเมยขคันทัปปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิละวัจนังสาทโวเมสุนันโต
อืม
ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภทัน ตา อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ไฟขึ้นยังอะพี่
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเยสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เทวดาทั้งหลายที่สถิตอยู่ต้นไม้ยมนี้ สู่พ่อขอสู่ขอลาภ ขอให้ได้ขอให้เห็นเด้อสาธุ เทียนไฟบุติเทียน
จักแล้วเฮ็ดเอา บ่ฮู้จัก
มาจุดอีกก็ได้
นั่นเด้แป้ง
บ่ขูดซะกัน ขูดซะกันขูดซะกันค่อยแปลงได้ จับสองมือถากขึ้น
พอแล้ว
ออกอีก
บ่
ออกกว้างๆรถ พอแล้ว ลูบขึ้น ลูบขึ้น
ลูบขึ้นนี่เดี๋ยว
ลูบขึ้นจะลูบลง ใส่หลายแปลงลูบไปหลายรถ
แต่ว่าแน่นอนอยู่ วือวือเว้ย เรียนเลยดิ
โอ้ย นี่ไม่เรียน
ห่วยเรียนแล้ว
มันเรียนหยัง
ให้เห็นให้เห็นให้เห็นเด้อ
ห่วย ให้เห็นเด้อปู่เอ้ย
พุทธนิมิตตังทิตวนาตังพุทธินิมิตตังทิตวนาตังพุทธินิมิตตังทิตวนาตัง ตังทิตวนาตัง ตังทิตวนาตัง
กูก็ ตื่นหดเสียงโทรศัพท์มันก็ได้ โอ้ย พอละกาด พอละเดี๋ยวให้ธูปหมดค่อยมาเฮาจังมาเบิ่ง เฮาจังมาเบิ่ง อันดับไฟไว้กัน
เบิ่งรถเป็น
เดี๋ยวให้ธูปหมดจังมาเบิ่งนำกันเนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว ค่อยมาเบิ่งนำกันขอโชคขอลาภโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะครับท่านผู้ชม มาขอโชคขอลาภนำต้นมะเนาะครับเนาะต้นมะ เอาได้เฉพาะต้นมะยมมะม่วงเอาได้แต่ต้นมะเนาะครับเนาะท่านผู้ชม ต้นหนึ่งเอาได้ทีเดียวเนาะครับเนาะ
เอาบ่อยบ่เห็นแล้วบัดนี้
ธูปหมดแล้วมาเบิ่งนำกันเนาะครับท่านผู้ชม
ไปเบิ่งเทียนหน่อย
เอาเทียนแย่งจึงจะได้ มาเบิ่งมาชมนำกันท่านผู้ชม เห็นบ่
เทียนบ่เบิด
เห็นบ่เห็นตัวใด
เทียนบ่เบิดแต่ว่าธูปเบิด
เบิ่งดูอาจารย์เบิ่งดู
ให้อาจารย์ตัวเขาไปดู
เพิ่นให้ตัวใด
บ่เอาเทียนเข้ามาส่องเบิ่งมันจังสิเห็น
ป้าหามาตัวใหญ่แท้
งานอีกแล้ว
ใส่
ฮะ
ใส่เลข
หาเมืองเกิ่งอยู่ ห้าห้าตัวหัน
นี่เลขห้า
นี่นั่นดี
เออ
โอ้เลขห้าสัตว์กันน่ะเลย
เห็นเลย
ห้าห้าเนาะ
ไหน
อันนี้แม่นบ่
เออ
แต่กูว่ามาสู่ใส่
แม่นบ่
นี่เลขห้านี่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  นี่ ขึ้นมากก็ห้านั่น
เทียนสิเบิดแล้ว
อืม
ใจไหม
โอ้ยจะไม่จาน
ไต่ไม่มันสิไม่จานแล้ว
แม่นเอามาใส่ไว้ก็จะทุยใส่น้องเขาบ่มาบอกเลยบอกเบอร์
โอ้ เฮ้ย
บอกแล้วเพิ่น
ไม่จะอ่าน
บอกแล้ว
มาแล้ว
บอกแล้วบอก
เพิ่นมาแล้วเออ
เออเออ ขอเพิ่นล่ะ
ขอเพิ่นแล้วเด้
ขอแล้ว
จันเบื่อๆข่อยจันสิเลียน
เห็นกันนี่แสดงว่าเห็นกันแล้วเนี่ย
สิ
ขอเพิ่นแล้ว
ไปยันหรือยัง
เอามึงเห็นตัวไหน
เฮ้ยอย่า
ข่อยจันสิเลียนเว้ย
กูเหลือบ่มันคือบ่เห็นตัวใด
หายกัน
เออป้าก็เห็นหา
เห็นบ่ เห็นบ่
ใช้หาย่องใด
จักกูบ่เห็นอิหยังเป็น
เห็นคนละหม่อง
นี่แม่หาแม่
มาได้ กูได้ยังมา
มึงเกิ่งบักไงนึงนี่แม่ นี่แม่
อืม
เฮ้ยเวทนี่คนหนาวกูไปเต้นเสียของกูหนาว
ฮัลโหล
โอ้ท่านผู้ชมเห็นตัวใดคอมเมนต์มาได้นะครับเด้อโอ้นี่
เลขอะไร
โอ้นี่เลขห้า
อืม เลขห้า เลขห้า
อันนี้ห้า
เห็นอะไรอ่ะ
ลูกห้า
โอ้ห้าคือสัตว์ตัวนี้แหม
นั่นเด้
บอกแล้วค่ะ
อืม
ห้า
มี56กับ 57น่ะ
โอ้ มี56กับ57
เออ
มันอันมันอัน
นั่นเด้
ห้าหกห้าเจ็ดนั่นล่ะหั่น
นั่นน่ะเห็นบ่
อืม
เอาเทียนหมดแล้วบ่
เบิดตัว
เอา
เอา
น่าอันตรายเลย
แม่แม่ตุหลอกจะมาเบิ่งดูหาตัวบักไงนึง
นี่เห็นชัด เห็นชัดเลยน่ะ เรียงกันลงมาน่ะบ่เห็นติน่ะ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวได้ไปเบิ่งฟังคน
เห็นตัวใด
56 57นี่เด้บ่เห็นติน่ะ
โอ้
โอ
เดี๋ยว้
ยมีแต่เลขอันนี่พออีแม่เอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวมาเบิ่งฟังนี่
ไปซื้อสายยังสิได้
56 57 บ่นี่แหม
โอ้ย
อืม ให้นางมันเบิ่งดูหันตัวใด
เบิ่งดู
อืม
หลายคน
เห็นไหม
อืม
เห็นตัวเดียวกันบ่
บ่เห็นดอกคันอยู่ใน
ข่อยคือบ่เห็นนำหมู่วะ
นั้นบ่เห็น
ข่อยก็บ่เห็นตัวเลขนำหมู่วะ โอ้โอ้เห็นแล้ว
อืม
เห็นตัว
ทาง
หาตัว
ใดยาย
ใต้ทางใต้
บักไงนึง
ยาย
ทางใต้เห็นแล้ว
โอ้เทียน
โอ้
อันยายเห็น
ก็จะเบิด
ยเทียนก็จะเบิดล่ะ
ตัวใด
เทียนบ่มีอีกบ่เทียนน่ะ
อืม
โอ้ยเทียนบ่ได้เอามาอีกแล้ว
โอ้ย
ใช้
ไฟสายโอ้ไฟนี่เด้
ไอไฟมือถือส่งนะพี่การ
ไม่ได้
ไฟ
บ่ได้
บ่ได้
โทรศัพท์
บ่ได้บ่ได้เพิ่นบ่ให้ส่อง
บ่ได้ ให้เออได้แต่
เด้
ได้ใช้เทียนได้แต่เทียน
เทียน
โอ้ได้แต่เทียน
ได้แต่เทียน
อา
แม่น
อืม
ห้านั่นมีสีด้วยดิ
เอา
อืม ตามเจ้าวิธีเห็นน่ะเนาะ
เอาไปใกล้ด้วยมันเห็นบ่คือกันเดะ
อืม อืม
โศกไผโศกมันเดะ
โศกไผโศกมัน
เทียนก็สิดับเพราะเทียน
อืม
โศกไผโศกมันเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเพิ่น เบิ่งคักๆกันว่าท่านผู้ชมเห็นตัวใดคอมเมนต์มาได้เนาะครับเนาะ
นี่ข้อยว่ามันอยู่นี่
ไหน
พอ
ทางใต้อยู่ทางใต้เอาชูเห็น
เห็น
นี่
พุ่นบ่นี่นี่นี่
อืม
ตัวใดอั่น
นี่
ผมเห็นอยู่นี่
ยายเห็นอยู่ทางใต้พุ่นเด้อ
เออ
นี่เด้
อืม
อะเออตัวนั้นแม่น56
56 57
อืม
57อยู่มุมนั่น
อืม
เออ 56 57
โอ้ยเดี๋ยวนี้เห็นอยู่ใต้หมองถากลงมาพี่พี่
นี่
อืม
ฮ่า
หานี่ซัด
อืม
หาสัตว์หามาแห้ง
อืม
เออ
อืม
แม่น
5
หามาแห้ง
แม่นอยู่
เออหาแห้ง
56 57
แต่บัดนี้มีเขาอันได้บัดนี้เลขก็ได้
อืม
มันมีแต่
เออ
อืม
อันเนี่ยบาดนี่อีแม่อีพ่อเอ้ย
เห็นเห็นก็เห็นตัวนั่นเนาะ
อืม
เห็นตัวเขาบ่ขาย
อืม
อืม
ไปหาซื้อเอาท่านผู้ชม
เลขนี่ ท่านผู้ชมไปหา
หาซื้อเอาเด้อท่านผู้ชมเอ้ย
อ่า
อืม
56 57
เพราะว่ามันอั้นแหม
เออเป็น
มันอัน
เบิ่ง
แนวทาง
หาซื้อเอาเครื่องนึงก็จะ
เออเบิ่งเ
อืม
เอาซะ
ป็นแนวทางเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ให้เขาให้
ซื้อในเว็บสิได้เต็ม
อืม
เอ้า
ในเว็บได้เต็มมาสั่น
แม่นบ่
บาทละ900อ่ะในเว็บอ่ะ สองตัวก็90 บาท พี่การอย่าขยับกล้อง นิ่งๆแป๊บนึงได้ไหม
อืมนิ่ง
5657เนาะครับท่านผู้ชม
หมดแล้วเด้อ
โอ้ย
พี่การมีอีกตัวหนึ่ง
ตัวไหน
โอ้ย โอ้ยเทียนก็หมดล่ะ
ใช่ไหมมีสาม
เทียน
75
จะเห็นตัวใด
นำเลย
753
โอ้เห็น753
อืม
โอ้ตาดีเนาะ
เห็นแค่
อืม
เห็นแค่
เห็น753
57นั่นเลย
3
บ่เห็นแตาหา
อ่ะอันใหญ่เห็นหากับหกบ่
ยายเห็นหา
บ่เขาเห็นแตาหา
นี่ได้หายายเห็นอยู่พี่เด้อ
ห้า
อากาศนี่
56 57
นี่ยายเห็นหามึงเกิ่งอยู่นี่
โอ้ยเทียนหมดล่ะ
ก็เห็นแตาหา
หาอยู่ใจนี่
เที่ยงเบิดอ่ะ
เห็นเบิดแล้ว
ใครเห็นตัวใดคอมเมนต์มาเลยนะครับเด้อ
เอามาหน่อย
เห็นหา
เออ
เออเทียนอยู่มา
เทียนหมด
ตอนนี้
เขาให้ซ้ำนี่ล่ะ
ให้ซ้ำนี่
เพิ่นให้ซ้ำนี่ล่ะ
สาธุ
สาธุสาธุ
มาเด้อ
โชคมันหมานลำลำรวยเนี่ย
โค้งสุดท้ายเนาะ
เห็นแตาหา
ฝากกดไลค์กดแชร์เพชรพารวยนะครับเด้อสวัสดีครับ
มา